จาพนมเปิดตัวลูกสาวและภรรยาครั้งแรกครองรักกันมายาวนานกว่า 13 ปี เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อทางด้านจาพนมเปิดตัวลูกสาวและภรรยาครั้งแรกครองรักกันมานานถึง 13 ปี หลายคนคงต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับจาพนมนักแสดงสายบู๊ของไทยที่ดังไกลถึงฮอลลีวูดโดยหลายคนคงทราบกันดีว่าจาพนมแสดงจริงไม่ใช้สตันท์แมนและไม่ใช้เทคนิคพิเศษในการแสดงคิวต่อสู้ภาพยนตร์เรื่องแรกของจาพนมก็คือองค์บากล่าสุดทางด้านจาพนมเปิดตัวภรรยาและลูกสาวครั้งแรกกลางรายการคุยแซ่บโชว์ที่ไม่เคยพาไปเปิดตัวที่ไหนมาก่อนโดยทั้งคู่ได้คบกันมานานกว่า 13 ปีถามว่าแต่งงานอยู่กินมา 13 ปีแล้วหรือเปล่าจาพนมตอบว่ารวม 10 ปีแล้วครับถามต่ออีกว่าปีหนึ่งจะได้เจอกับพี่บุ้งกี่ 3-4 เดือนเท่านั้นจาพนมตอบว่าครับประมาณนั้นถามว่าความห่างเป็นผลกับจิตใจเราบ้างไหมบุ้งกี่ตอบว่าก็มีเหงาบ้างคิดถึงกันบ้างแต่ก็มีวิดีโอคอลคุยกันแต่สำคัญเลยก็คือ 1. ความเข้าใจเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาทำงานแล้วด้วยงานและสถานที่มันคนละเวลาด้วยกันถามว่าตอนลูกสาวคนโต1 ขวบต้องบินไปทำงานนานถึง 3 เดือนจาพนมตอบว่าใช่ครับถามว่าคิดถึงลูกไหมแน่นอนครับเขากำลังน่ารักเราอาศัยช่วงเบรกงานก็วิดีโอคอลมาก็พอทำให้คลายความคิดถึงไปได้บ้างถามต่ออีกว่าเคยมีจุดที่เห็นน้ำตาลูกแล้วไม่ไหวละเดี๋ยวจะต้องกลับมาบ้านละจาพนมตอบว่าก็มีครับมันมีโมเมนต์ที่แบบอยากกลับบ้านคิดถึงอาหารไทยคิดถึงลูกคิดถึงครอบครัวคิดถึงเมืองไทยมี feel นี้แต่ก็ทำไม่ได้เราต้องโอเคเพราะเรามาทำหน้าที่ตรงนี้เมื่อถามว่าแล้วการดูแลภรรยาเป็นอย่างไรจาพนมตอบว่าก็เราเป็นสามีก็ต้องดูว่าเขาต้องการอะไรเราพร้อมที่จะสนับสนุนมาดูว่าความต้องการขนาดไหน